สปอร์ตมาให้อีกแล้วนะครับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโล มากับท่อ Dynamic Slip On นะครับ ของแต่งพร้อมใช้งานมา เสียงหวานๆเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบหก กิโลนะครับ มีอะไรกันบ้าง แผงคอมีแซมคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีคาร์บอนกันรอยมาให้นะครับ ถังน้ำมัน สวยๆ ชิวหน้าสีดำของแต่งแบบ smoke นะครับ อุดกระจกซ้ายขวากาดหม้อน้ำสเตนเลสมีให้เรียบร้อย ไฟเลี้ยวซ้ายขวาของแต่งนะครับ นี่ เปิดให้ดูหน่อย เท่ๆหน่อยวิ่งนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องทองสวยๆ เนียนๆกันไป ท่อ Dynamic Slip On นะครับ ยางทีเด็ดเลยเบิกใหม่นะครับ ยังไม่ถึงร้อยโลเลยนะครับ Pirelli Rosso ทู ท้ายสั้นแบบพับได้ ดี เอ็น เอ นะครับ นี่ แล้วก็ไฟท้ายหลังของแต่งครอบด้านหลังคาร์บอนสวยๆ ครบๆ ไป ใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะครับ มาฟังกันเราเปิดเท่าไหร่คันนี้ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ซี บี อาร์ พร้อมซิ่งแบบนี้ไม่ควรพลาดโทรหาแชมป์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ